สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้เนาะพบกันเป็นคลิปแรกในงวดสิบ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดเนาะงวดเก่าผ่านไปงวดใหม่เข้ามาค่ะ ก็ได้นำเสนอคลิป ของคนฝันแม่นไปแล้วสองท่านก็คือน้องจุ๊บจิ๊บที่แม่นมาหลายต่อหลายงวดติดเนาะแล้วก็คุณแม่ของน้องจุ๊บจิ๊บก็คือแม่นุชก็แม่นมาหลายงวดแล้วเหมือนกันเนาะ ค่ะ อันนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็คุณแม่แม่นสามเจ็ดน้องจุ๊บจิ๊บแม่นหกสอง ก็คือบนล่างเลยทั้งสองท่านเนาะก็ได้นำเสนอไปแล้ว แล้วก็จะตามเลขคนฝันแม่นต่างๆ ทั้งที่หลุดไปบ้างอะไรบ้างให้รับชมอีกเช่นเคยเนาะแล้วก็คลิปนี้ที่คำแก้วมานำเสนอเป็นคลิปแรก ที่มาเจอกันครั้งแรกในคลิปในงวดนี้เนาะก็คือ ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้ว ออกค่ะ ออกตรงๆ แต่เป็นการไปออกเลขข้ามงวด ก็อย่างที่คำแก้วบอกค่ะว่าเลขปฏิทินนั้นส่วนมากก็จะออกข้ามงวดด้วย ก็พิจารณาทั้งตรงงวดและก็ข้ามงวด งวดที่ผ่านมาออกเลขหกสองก็คือคำแก้วตีเลขข้ามงวดให้เป็นหกแปดสองแล้วก็บอกว่าให้ตัดเล่นด้วย มันก็ชัดมากเลยค่ะ เห็นเป็นเลขหกแล้วก็เลขสองชัดมาก แล้วก็ออกหกสองบนจริงๆเนาะค่ะ แต่สำหรับปฏิทินบ้านปฏิทินจีนอีกฉบับหนึ่งที่เป็นของแม่ต้นให้มาเนาะ มันออกหกสองซึ่งมันไปเอาคลิปที่คำแก้วลงให้ในงวดหนึ่งกันยามาออกสิบหกกันยา เป็นการย้อนไปออกงวดเดิมเนาะ ก็ถือว่างวดนี้ก็หลุดไปสำหรับปฏิทินจีนทำสี่งวดหลุดหนึ่งงวดหลุดงวดแรกเนาะเดี๋ยวก็ติดตามงวดนี้อีกค่ะคำแก้วก็จะนำเสนอให้อีกทั้งปฏิทินจีนเงินล้าน ก็คือคลิปนี้เนาะปฏิทินจีนบ้านแม่ต้น แล้วก็ปฏิทินหลวงปู่สวงอีกเช่นเคยค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็พิจารณาช่วยกันตีช่วยกันแปลเลข ส่วนมากเลขปฏิทินก็จะวนกันออกนี่แหละค่ะ ไม่ออกสำนักไหนก็สำนักหนึ่ง บางทีก็ออก ชนกันสองสำนักเลยก็ได้ ในแต่ละงวดเนาะให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วก็เช่นเคยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆ คอมเมนต์มาว่าเห็นเป็นเลขตัวไหน แล้วก็แปลว่ายังไงค่ะ หรือว่าแบ่งปันแนวทางความฝันเลขสูตรอะไรก็คอมเมนต์ช่วยกันเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านอื่นเนาะเราจะได้ถูก เลขกันยกช่องเนาะค่ะ เดี๋ยวไปดูเลขปฏิทินจีนเงินล้านพร้อมๆกันค่ะ ทั้งตรงงวดและก็ข้ามงวดค่ะ ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่งตุลาค่ะ เลขออกตรงกับวันอังคาร แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบค่ะ งวดแรกของเดือนตุลาคมเนาะค่ะ เลขที่มองเห็นในช่องของเดือนวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ก็ เป็นเลขที่ออกไปเมื่องวดที่แล้วค่ะ ก็คือหกสองที่มองเห็นชัดๆเนาะ ออกเป็นเลขข้ามงวดค่ะคำแก้วดูให้เป็นเลขข้ามงวดเนาะ แล้วมันก็ข้ามไปออกเมื่องวดที่ผ่านมาเนาะก็คืองวดสิบหกกันยายนหกเจ็ด แต่ก็มาดูกันใหม่ค่ะเพราะว่าเลขออกแล้วก็ออกอีกได้แล้วก็ยังมีเหลือตัวที่ไม่ออกอยู่ก็มีเนาะค่ะก็อาจจะแตกในงวดนี้อีกค่ะเพราะว่าเวลาเลขเข้าแล้วคำแก้วจะสังเกตดูว่าเลขจะเข้าติดติดกันเนาะ เลขในช่องของวันที่หนึ่งดูง่ายค่ะดูง่ายมากเนาะก็คือ ข้างบนเป็นเลขหกหรือว่าเป็นเลขเก้าถ้าตีลังกาเนาะ แล้วก็ตรงกลางเป็นเลขแปดหรืออาจจะเป็นเลขศูนย์ได้ด้วย แล้วข้างล่างก็เป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นมันก็มีเลขหกเลขเก้าเลขแปดเลขศูนย์แล้วก็เลขสอง คำแก้วก็จะจับให้เป็นเลขสามตัวเนาะสอง สองหาง แล้วก็เป็นเลขสองตัวด้วยค่ะอีกสองหางเนาะ หางแรกก็คือหกแปดสอง หกแปดสองนี่เห็นเด่นชัดมากค่ะ แล้วก็กันด้วยเก้าแปดสอง และอีกหางหนึ่งก็คือ หกศูนย์ก็คือมีเลขหกเลขศูนย์ก็อย่าลืมกันเก้าศูนย์เนาะแล้วก็ศูนย์สองอีกหางหนึ่งเนาะ ค่ะก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะสำหรับสำหรับเลขตรงงวดเนาะ ค่ะ ค่ะก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมก็พิจารณาดูเนาะว่าเห็นตรงกันกับคำแก้วไหมเดี๋ยวเราไปดูเลขข้ามงวดกันค่ะ ตัวเลขในช่องข้ามงวดค่ะก็คือ ข้ามไปสิบหกตุลาคมหกเจ็ด งวดของวันที่สิบหกตุลาค่ะตัวเลขที่มองเห็นก็ ชัดๆเลยค่ะเป็นตัวตัวเนาะไม่ถือกับว่าสลับซับซ้อน มองง่ายมากค่ะข้างบนเป็นเลขห้า เลขห้าแล้วก็ตรงกลางเลขสอง ข้างล่างเลขเก้า แล้วก็อย่าลืมกันเลขหกเนาะ มีเลขห้าเลขสองเลขเก้ากันเลขหก เพราะฉะนั้นคำแก้วก็จะจับมาให้สองหางเนาะค่ะก็คือกันเก้าด้วยกันหกด้วยเนาะ ก็คือห้าสองเก้า แล้วก็ห้าสองหก ชัดเจนมากค่ะแล้วก็ดูง่ายมากเนาะ ไม่แน่ค่ะเลขนี้สวยมากค่ะห้าสองเก้า ห้าสองหก อาจจะออกอีกก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวคำแก้วไปสรุปใส่กระดาษให้ดูพร้อมๆกันค่ะว่าเห็นเป็นเลขตัวไหนบ้างค่ะ ก็ได้ดูไปแล้วเนาะทั้งตรงงวดและข้ามงวดคำแก้วก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันทั้งสองแบบค่ะพิจารณาร่วมกันงวดที่ผ่านมาเอาข้ามงวดมาออกงวดนี้ก็ไม่แน่อาจจะออกตรงงวดเลยก็ได้หรืออาจจะออกข้ามงวดอีกก็ได้ เลขที่เห็น ทั้งตรงงวดและข้ามงวดก็ถือว่าเป็นเลขที่มองเห็นชัดเจนมากค่ะ ชัดเจนมากก็คือตัวไหนก็เห็นเป็นตัวนั้นเลยไม่สลับซับซ้อนเนาะ ตรงงวดหนึ่งตุลาหกเจ็ด เลข ที่เห็นก็คือหกอยู่ข้างบนสุด และแปดตรงกลางหรือเลขแปดอาจจะมองเป็นเลขศูนย์ก็ได้เพราะว่ามันเป็นวงกลมสองอันเนาะ แล้วก็ข้างล่างเป็นเลขสอง มีเลขหกเลขเก้าเลขแปดเลขศูนย์เลขสอง คำแก้วจับมาให้เป็นสี่หางหลักๆเนาะให้ท่านผู้ชมเลือกดูว่าตรงใจเลขไหน ก็คือหกแปดสอง หกแปดสองนี่ก็คือตรงๆแล้วก็อย่าลืมกันเก้าแปดสองเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันอาจจะตีลังกาเนาะ แล้วก็เพิ่มมาอีกก็มีหกศูนย์แล้วก็ศูนย์สอง แค่นี้ค่ะสำหรับตรงงวด ส่วนเลขข้ามงวดข้ามไปสิบหกตุลาหกเจ็ดตัวเลขที่มองเห็นในช่องวันที่สิบหกตุลาก็ง่ายค่ะง่ายมากก็คือมองเป็นห้าสองเก้า แล้วก็กันห้าสองหกอีกหางหนึ่ง ตัวเลขก็ถือว่าสวยงามมากค่ะเลขนี้เนาะค่ะ ถ้าจะเหมือนกันก็น่าจะเหมือนกันอยู่ที่ สองหกสองเก้า เก้าสองหกสอง สองเก้าสองหกเนาะที่คล้ายๆกันเนาะทั้งตรงงวดและก็ข้ามงวด ทั้งทั้งสองแบบเป็นเลขที่สวยงามมากแล้วเลขพวกนี้มันจะ เป็นเลขที่ออกบ่อยเหมือนกันเนาะค่ะเลขเหล่านี้เนาะให้พิจารณาเนาะค่ะอาจจะตรงใจท่านผู้ชมหรือว่ารอเปรียบเทียบกับปฏิทินจีนแม่ต้นแล้วก็ปฏิทินหลวงปู่สวงอีกก็ได้ ค่ะอันนี้ค่ะแคปหน้าจอเก็บไว้เลย ค่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเลขปฏิทินก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่น่าติดตามและสนใจแต่หลักๆเลยของช่องเขยอีสานใต้ก็คือคลิปความฝัน มีหลายต่อหลายคนที่ฝันแม่นเนาะงวดที่ผ่านมาคุณแม่สนองฝันว่าคุณยายทองม้วนตาย ก็จริงๆค่ะยายทองม้วนเลขของคุณยายตายแล้วก็คือเลขที่คุณยายฝันน่ะเข้าแล้วมีคนฝันว่าคุณยายตายเนาะก็มีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันว่าเลขยายทองม้วนจะเข้าหรือเปล่าถ้าฝันว่ายายทองม้วนตายก็จริงๆค่ะเลขยายทองม้วนที่บอกว่ามีคนตายในบ้านเลขที่สามสิบเจ็ด ก็ออกสามสิบเจ็ดจริงๆอันนี้ก็ถือว่าแม่สนองฝันแม่นเนาะแต่ว่าไม่ได้ฝันมาเป็นตัวเลขก็คือเป็นการฝันย้ำเลขของคุณยายทองม้วนเนาะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณแม่นุชเนี่ยฝันว่าน้องจุ๊บจิ๊บได้ตายเนาะ ก็น้องเลขน้องจุ๊บจิ๊บก็ออกก็เข้าเลขตายแล้วจริงๆก็คือน้องฝันตั้งแต่ต่องวดก็คือหกแปดสองแล้วเลขมันก็เข้าหกสองและแม่นุชก็มาฝันว่าน้องเนี่ยตายเนาะค่ะก็ถือว่าฝันแม่นกันได้หลายท่านอยู่ค่ะและบางท่านที่คำเกี้ยวไม่ได้ตามโค้งสุดท้ายหลายงวดแล้วก็คือคุณแม่บัวเนาะ เนื่องจากบ้านไกลแล้วงวดที่ผ่านมาก็ฝนตกมาบ่อยมากก็เดินทางลำบากด้วยแล้วก็คุณแม่ก็ติดภารกิจหลายๆอย่างก็มีเวลาไม่ตรงกันก็ ไม่ได้ตามโค้งสุดท้ายเพราะว่างวดที่ที่ผ่านๆมาเนาะเวลาตามโค้งสุดท้ายเลขคุณแม่ก็จะเข้าอยู่เรื่อยๆแต่ประมาณสามงวดแล้วที่ไม่ได้ตามงวดนี้ก็จะไม่พลาดค่ะจะดูต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายให้ด้วย แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็มีพ่อเอ็กซ์ที่ขอพักไว้เพราะว่าเลขไม่เข้าแกก็ขอพักเนาะ ก็งวดนี้ก็จะตามให้พ่อไข่มุกงวดที่ผ่านมาก็บอกว่า ฝันไม่น่าสนใจขอพักไปงวดนี้ก็เริ่มใหม่ และหลายๆท่านก็ถามถึงแม่กบมาป้าต้อยมาก็จะพยายามตามให้เนาะให้ทุกท่านได้รับชม คนที่ท่านผู้ชมอยากชมเนาะค่ะอยากชมคลิปอะไรแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาแล้วก็แนะนำมาได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการคอมเมนต์เนาะก็ให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพบางทีถ้าคอมเมนต์ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ YouTube จะตัดทิ้งเองเนาะคำแก้วกับเขยอีสานใต้ไม่ได้ลบนะคะแต่ระบบมันจะลบเองถ้าเป็นคำที่ไม่ดี ค่ะก็คอมเมนต์ในถ้อยคำที่สุภาพก็แล้วกันค่ะติติงได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวก็ พบกันใหม่ในคลิปปฏิทินจีนแม่ต้นแล้วก็ปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่างๆที่เขยอีสานใต้และคำแก้วนำเสนอให้ดูในงวดนี้หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดค่ะก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้คำแก้วและเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะค่ะก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ เมตตารับชมในงวดต่อๆไปเนาะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข แล้วก็รวยรวยรวยค่ะสวัสดีค่ะ